ยิ่งคุณทรหดมากๆก็จะยิ่งสำเร็จสุดๆ วันนี้จะสอนคุณเรื่องความทรหดค่ะเราว่าเรื่องนี้มันคุ้มค่ามากๆต่อการที่คุณจะฟังแค่แป๊บเดียวนะ จริงๆแล้วมันควรที่จะเข้าไปอยู่ในหลักสูตรของการบริหารธุรกิจเลยล่ะ คุณลองหยิบกระดาษปากกาแล้วก็ดินสอขึ้นมาค่ะเราวาดวงกลมแบบนี้ พร้อมจะลากเส้นเป้าหมายชีวิตหรือยัง อันนี้จากหนังสือเรื่อง Grit ของนักจิตวิทยาที่เขาค้นคว้าเรื่องความทรหดทำให้เกิดความสำเร็จของคนมาเกินสิบปีค่ะ เขาบอกว่าคนที่ขาดความทรหดก็มีผลให้ไม่เกิดความสำเร็จ อันนี้ที่เจอบ่อยเลยก็คือการที่มีเป้าหมายระดับกลางมากเกินไป เดี๋ยวก่อนกลับมาที่การลากเส้นเป้าหมายชีวิตก่อนค่ะ ตามทฤษฎีของคุณพี่อังเจล่านะคะ เขาให้ลองทำแผนผังเป้าหมายดูแบบนี้ ด้วยปากกาแค่วงเดียวก่อนนะ ซึ่งวงนี้คือเป้าหมายขั้นสูงสุดของคุณ โดยที่มันจะมีทั้งหมดนะคะสามชั้นนะแบบนี้นะ ส่วนวงกลมอีกสองชั้นนะ ให้คุณใช้ดินสอวาด ชั้นกลางก็อาจจะมีสักสามถึงสี่วงนะขยายความก็คือ งานหรือว่าแนวทางที่แคบมาหน่อย เพื่อที่มันจะทำให้ไปถึงชั้นที่เป็นวงกลมบนสุด วงกลมชั้นล่างสุดเนี่ยอาจจะมีเป็นสิบเป็นร้อยวงเลยก็ได้นะ ก็คือมันสื่อได้ก็คือพวกวิธีการ การกระทำแบบจิปาถะไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆโยงกันไป จากชั้นล่างสุดไปถึงชั้นกลางแล้วถึงจะไปถึงชั้นบนสุด ยกตัวอย่างเช่นวงบนสุดของคุณคือ คุณต้องมีรายได้ X หรือว่ากี่ล้านบาทต่อปี หรือชั้นบนสุดคุณจะสร้างบ้านให้พ่อแม่ หรือเอ่อเป้าหมายคือนักดนตรีหรือนักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอะวงเดียว จากนั้นก็ลากเส้นมาที่ชั้นที่สองด้วยดินสอนะชั้นที่สองนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายก็คือนักกีฬาอาชีพถูกปะชั้นนี้คุณก็จะต้องทำการฝึกซ้อมอย่างหนัก หรือเข้าร่วมทีมที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ หรือแม้แต่หาโค้ชเก่งๆเข้ามาสอนคุณ แล้วก็ฝึกฝนวินัยให้คุณ ส่วนชั้นล่างสุดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการฝึกวินัย อย่างเช่น การตื่นเช้ามาเดิน อาจจะตีสี่เดินสามโลวิ่งสามโล การหาทางสมัครเข้าแข่งขันเป็นต้น เพื่อที่จะขยับไปสู่ชั้นกลาง แล้วคุณคิดว่าทำไมชั้นกลางกับชั้นล่างถึงให้ใช้ดินสอรู้ไหมก็เพราะว่าคุณจะสามารถแก้ไขได้ หรือว่าลบทิ้งทั้งหมดแล้ววาดใหม่ก็ย่อมได้เช่นกัน แต่ประเด็นคือหากทำไม่สำเร็จในครั้งแรกจงพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะสำเร็จ ไม่ว่าจะใช้เวลากี่ปี หรือจงพยายามซ้ำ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 ก่อนที่จะหันไปทำอย่างอื่นค่ะ คือเราว่าเรื่องนี้ถ้าพวกคุณเรียนรู้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ หรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยนะมันจะดีกว่ามากเลย เพราะว่าคุณน่ะจะรู้ทิศทางเหตุการณ์ หรือแนวทาง เพื่อที่จะทำให้ถึงวงกลมวงเดียวอันนั้นแหละ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาเป็นสิบ สิบปีก็ตาม คุณก็จะไปถึงค่ะ หากชอบสาระแบบนี้กดแชร์ save หรือกดติดตามไว้นะคะ